สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel มาวันนี้ก็มีเลขเด็ดแม่นๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขก็ขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นแนวทางเลขล่างค่ะ ล่างอย่างเดียวนะคะ งวดนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ล่างนะคะ เด่นล่าง สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เด่นล่าง ศูนย์ กับหกค่ะ จับคู่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็สามารถนำไปจับคู่กับเลขเด่นที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ เน้นๆล่างค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีเลขเด็ดเลขฝันแม่นๆก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นสะพานบุญให้แก่กันและกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้โชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ